อ๋อ หมึกกระดอง
มามีไข่ละ โอ้ตัวนี้มีไข่โชคดีมาก
อืม
โชคดีเลยมีไข่ด้วย
สดๆเลยนะครับ สั่งได้นะครับ
สั่งได้ครับ
ร้านไหนนะฮะชื่อ
หมึกหอมพัทยาครับ
หมึกหอมพัทยาครับผม
ใช่ครับผมบ้านหมึกหอมพัทยา
บ้านหมึกหอมพัทยา
เดลิเวอรี่ริมหาดส่งได้ครับ มาเที่ยวพัทยาอย่าลืมนึกถึงหมึกหอมพัทยานะฮะ
อ่า หมึกหอมพัทยาครับผมอ่า
ตัวนี้มีไข่ด้วย
อ่า
มันเป็นหมึ
สดๆเลย
กกระดองหมึกกระดอง
หมึกกระดองนะฮะ
หลายคนเขาไม่เคยกินไงพี่ว่าหมึกกระดองเฮ้ยมันกินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถือว่ามันกินได้ อร่อยบางทีอร่อยกว่าหมึกหอมด้วยนะ
อืมส่วนใหญ่เราเจอแต่หมึกหอม
ใช่หมึกหอมหมึกกล้วยที่เขาชอบใช้มีกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้โชคดีมีไข่ด้วยตัวนี้
อืม
มีไข่เราเอาไข่ให้ด้วย
อ่า
เราไม่กัดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเบิร์นให้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือกินสด ได้สองรสชาติเลย นี่คือหมึกกระดอง
อืม
ที่เราจะทำ
แล้วไข่เราจะทำอะไรดีครับ
ไข่แล้วจะเบิร์นลูกหนึ่งแล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นถ้า
นี่
มันจะมีเป็นไข่ แล้วก็อันนี้มันเป็นอัณฑะ
อืม
มีไข่มีอัณฑะเดี๋ยวเราจะทำอย่างละครึ่ง
นี่ก็เหมือนแบบที่ตกขึ้นมาแล้วก็นั่งทำกันเลยครับลักษณะเดียวกัน
ใช่
คือมาสดๆยังเป็นๆนะครับ
ไม่เกินแต่ เอามาเลี้ยงไว้อะเอามาขังไว้ไม่เกิน2 วันนะ เราก็จะปล่อยออกหมด อันนี้ เราเบิร์นให้มันหอมขึ้นมาหน่อยช่วงนี้
ลักษณะก็เหมือนแบบว่าถ้ามีซูชิข้าวอ่ะก็คือเป็นซูชิแบบว่าเป็น
ใช่ ประมาณนั้นอารมณ์นั้นเลยพี่
ญี่ปุ่นเกาหลีนะฮะก็รับประทานอย่างนี้
คือไข่ตัวนี้ มันจะเป็นไข่ดันที่เขาเอาไปย่างถูกป่ะ
เออที่เขาเอาไป ทอดกระทะน่ะ
อันนี้คือไข่ตัวนี้แต่ความจริงอ่ะอันนี้คือไข่ดันมันแต่อันเนี้ยคือของจริงอันนี้ไข่
ผัดกระทะ
นี่คือไข่หมึกจริง
จริงๆ อันนี้คือไข่จริงๆนี่มันเป็นไข่ดันไข่ใหญ่
เว้ยมันยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
ๆ
สองรสเลยนี่ burn กับไม่ burn
ขอกินแบบเบิร์นๆกันนะ
ได้ชิมชิมเพื่อนชิม
อันนี้ค่ะ
ไข่ดันมันที่เขาทำเนี่ยไข่หมึกไข่หมึกเออเนี่ยแต่จริงๆแล้วคืออันนี้ต้อง
นี่อ่ะ
อันนี้
นี่
เป็นอันนี้
คือไข่หมึก
คือไข่ใช่ไหม อันนี้ขอชิมแบบเบิร์นๆนิดนึง น้ำลายสอน้ำลายสอใจเย็นหิวข้าวมือสั่น
เฮ้ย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 
ลูกกระตาน่ากลัว
อย่าสั่นอย่าสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเอา
มาก
เออตามันกินได้เหรอ
เอาเอา
signature
เอามาเข้าปากฮึบ ยังไงครับ
มันก็เหมือนปลาหมึกย่างไง
อ้าวก็ปลาหมึกเลย
อารมณ์
<laughs> จะคิดว่าเป็นอะไร
ไม่ยังไม่ได้เรียนสดไง
อ๋
burn ไฟ
เห็นมันสด
อ
อันนี้คือสดสด
อันนั้นสด
อันนี้นี่เหรอนี่กับสดนี่เหรอ
อันนั้นก็สด
อื
อืม
อันนี้หนวด
ม
อ่ะลองสดครับครับสด
มันหนวดมันหนวด
ลองกินกับอันนี้บ้างไหม
วาซาบินะฮะ
ได้
อืม
อ๋อเรามีวาซาบิด้วย
อืมมาทำ
จริงเอาวาซาบิใส่ในน้ำจิ้มสามรสอ่ะอร่อย
ลอง อืม
เอาเม อีกหนึ่งชิ้น
test ต้องทำใหญ่ๆ
ต้องเนื้อตัวมันเนาะอร่อย
เออเปลี่ยนได้ก่อน
นะเนื้อตัว
ได้
นี้จะเหมือนอะไรนะมะพร้าวอ่ะ เหมือนเรากินเนื้อมะพร้าว
อืม
แล้วไงต้องมากินที่ไหนบอกด้วยดิกินของเขาแล้ว <laughs> เขา
ใครอยากกินต้องมาพัทยาบ้าน บ้านหมึกหอม
บ้านหมึกหอม
มีเบอร์โทรไหม เบอร์โทร
088 934 1527
088-934-1527
โอ้ สั่งได้เลยนะฮะ Delivery
บ้านหมึกหอม พัทยา
พัทยาโอเคครับ
เรากินได้เหรอ ไข่
นี่ไข่จริงนี่ไข่จริงเนี่ยไข่จริงเนี่ย
ตานี่คือ น่าจะเอาออกเนาะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> น่ากลัว
เฮ้ยนี่อร่อยไหม
กินได้เหรอ
signature นะตาเนี่ย
กูไม่เชื่อมึง
อืม
มึงกินเลย
เฮ้ยจริงๆ
เอ้ยกินดิ
เอ้า